ยุติธรรมจังหวัดนครปฐมจัดมหกรรมแก้หนี้ประชาชน สร้างการรับรู้กฎหมาย เสริมสร้างวินัยทางการเงิน จังหวัดนครปฐมโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี จัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม สร้างการรับรู้ด้านกฎหมายและเสริมสร้างวินัยทางการเงิน พร้อมเปิดโอกาสให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้ร่วมพูดคุยแก้ไขหนี้สิน
หนี้กองทุนเงินให้กู้เพื่อการศึกษาหรือกยศ
ที่ชุดการแสดงนะฮะขออนุญาตเป็นการเซอร์ไพรส์นะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้รับชมการแสดงจากน้องๆศูนย์ฝึกเยาวชนและเด็กบ้านปราณี
เสด็จนาทีประภา สถาปนาพระปฐมเทวริ แว พระราชทานา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆเยาวชนของเราด้วยนะคะ และตอนนี้อยากจะให้น้องๆนะคะลงจากเวทีเพื่อไปพบท่านประธานนะคะเพื่อรับของรางวัลจากท่านประธานด้วยค่ะและถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
เป็นส่วนของการให้กำลังใจนะครับน้องๆที่ได้แสดงความสามารถในทางที่สร้างสรรค์
กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้แก่ลูกหนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนซึ่งกระทรวงยุติธรรมจะมีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพที่คอยสนับสนุนให้เกิดการไกล่เกลี่ยตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการดำเนินงานของศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนที่มีอยู่ทั่วประเทศ
ครับเรียนท่านพลตำรวจโท วัฒนวุฒิอังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงยุติธรรมนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนครปฐม แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและที่สำคัญก็พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของหนี้สินของครัวเรือนในวันนี้นะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับท่านสุรศักดิ์เจริญศรีโชตินะครับท่านมอบหมายให้ผมยงยุทธสวนทองนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับมาทำหน้าที่ กล่าวต้อนรับนะครับนะท่านทางกระทรวงยุติธรรมนะครับที่จัดซึ่งจังหวัดนครปฐมเรานะครับมี พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณล้านล้านสามนะครับล้านสามพันไร่นะก็มีประชากรเก้าแสนสองหมื่นสองพันกว่าคนนะครับมีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหกเขตก็หกท่านนะครับแล้วก็มีอบตนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งเป็นอบตหนึ่งแห่งเป็นเทศบาลเมืองห้าแห่งนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลนะครับยี่สิบแห่งนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล เก้าสิบแห่งนะครับนะเรามี นะครับ การเลี้ยงฟาร์มสุกรการเลี้ยงไก่หรือปศุสัตว์ต่างๆนะครับเราก็มีการเริ่มไปแล้วนะครับนะหมดหมดหมดไปตาม ตามกาลเวลานะครับและเราไปนำเข้ามาจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดราชบุรีนะครับ มีสุกรมาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วเราก็ อันนี้เป็นเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับและอีกที่สำคัญอีกประการนึงก็คือว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัวของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมนะครับก็ต่อหัวต่อปีก็ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น กว่าบาทต่อคนนะครับอันนี้เป็นเป็นข้อมูลโดยรวมนะครับแต่มันเป็นเหมือนกลมิตนะครับนะยังมีฐานรากที่ว่าพี่น้องประชาชนยังมีรายได้ขั้นต่ำนะฮะที่ที่ยังไม่ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญนะครับที่ยังเป็นหนี้สินไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ท่านให้นโยบายในการแก้ไขหนี้นอกระบบ นะครับนะทั้งประเทศนะครับโดยการนำของท่านพันตำรวจโทภัทรวุฒินะครับอังคณาวินนะครับนะครับที่ท่านมาปฏิบัติหน้าที่แทนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับในวันนี้ก็ ก็ขอบคุณแขกพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ร่วมที่จะเข้ามา ในสถานที่บนเวทีนี้นะครับท่าน ท่านประธานของเรานะครับผมก็มีความ ชื่นชมท่านนะครับท่านบอกว่า นะไอ้ที่ที่เราไปเปิดงานในวันนี้นะฮะเราเตรียมเอาแต่ เพราะเป็นวิธี เราอยากได้รอยยิ้มจากพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนในวันนี้นะครับพี่น้องที่มีความทุกข์ในเรื่องของหนี้สินนะครับอยากได้รอยยิ้มกลับไปอันนี้ครับผมขอชื่นชมท่านประธานนะครับนะที่ที่ได้กล่าวมาแล้ว เรามีความรู้สึกว่าท่านมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้จริงนะครับ ก็ ทุกคนนะครับนะมุ่งมั่นที่จะสร้างอาชีพนะครับเพราะหาแนวทางไม่ได้ครับวันนี้เป็นเป็นสิ่งเป็น เป็นความโชคดีนะครับที่จังหวัดนครปฐมได้เสียหายทางคดีอาญานะผมผมไปผมเข้าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในระดับครัวเรือนนะครับให้ให้เบาบางลงนะครับบรรเทาความทุกข์ยากนะครับก็วันนี้ในนามของจังหวัดนครปฐมต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะ อังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงยุติธรรม ดิฉันในนามจังหวัดนครปฐม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี กระทรวงยุติธรรม และผู้ร่วมจัดงานทุกหน่วยงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างการแก้ไขปัญหาหนี้เป็นไปอย่างยั่งยืน และไม่กลับเป็นหนี้ซ้ำอีก พลตำรวจโท พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มอบหมายให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายดำเนินการจัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจังหวัดนครปฐมขึ้นโดย
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอัยการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนครปฐมทุกท่าน ท่านผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ผู้บริหารภาคีเครือข่ายทุกภาคีทุกหน่วยงาน รวมตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ประสบวิกฤตในวันนี้นะครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันเอกทวีสอดส่อง ได้มอบหมายให้ผมพลตำรวจโทพัฒนาวุฒิอังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่กระทรวงยุติธรรมมาแทนท่านในวันนี้ เนื่องจากท่านติดภารกิจสำคัญที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับ จริงๆแล้วงานวันนี้งานเปิดมหกรรมแก้หนี้ ท่านรัฐมนตรีทวีจะไปทุกงานทุกจังหวัดที่ท่านสะดวกและท่านมีโอกาส เพราะปัญหาหนี้สินมันเป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องดูแลและแก้ไข ต้องเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ท่านโฟกัสมาที่งานนี้เป็นงานหลัก แล้วงานเสริมคืองานแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่วนงานบริหารงานกิจการยุติธรรมนั้นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุข ในการบังคับใช้กฎหมาย สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทรงเกียรติ โรงเรียนนายร้อยตำรวจ เป็นที่สร้างพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมขึ้นมา และก็ผมพลตำรวจโทพัฒนาวุฒิอังคณาวิน สถานที่แห่งนี้ ท่านทวีสอดส่องติดร้อยตรีที่นี่ เริ่มต้นรับราชการเป็นนายตำรวจที่นี่ ถูกฝึกอบรมที่นี่ รับกระบี่ที่นี่ ที่ตรงนี้หอประชุมแห่งนี้ ผมยืนยันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่อันทรงเกียรติ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ท่านจงภูมิใจครับ ว่าท่านได้รับเกียรติและมาที่แห่งนี้ ผมเชื่อว่าหลังจากที่ท่านมาใช้บริการวันนี้ไปแล้ว กลับไปแล้วท่านจะต้องมีความสุขมากขึ้นครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ สามสิบสาม จังหวัดนครปฐม สุดท้ายนี้ผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ รวมตลอดถึงบุญบารมีของหลวงพ่อสามพรานในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องที่มาในวันนี้ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะ และยังคงให้ท่านอยู่ด้านบนเวทีของเราก่อน
มหกรรมของเรานะครับเป็นที่เรียบร้อยกระผมครับขออนุญาตนะครับกระผมครับขออนุญาตได้แสดงสัญลักษณ์ในพิธีเปิดของเราอย่างเป็นทางการด้วยการนับถอยหลังด้วยสัญญาณนะครับในครั้งนี้ สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับและนี่คือสัญลักษณ์ในการเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจังหวัดนครปฐมในวันนี้ครับ เป็นอีกภาพแห่งความประทับใจและน่าจดจำเป็นอย่างยิ่งและผมนะครับขออนุญาตทุกท่านนะครับการอยู่บนเวทีเพื่อจะนะครับเป็นการผนึกกำลังนะครับในการที่จะร่วมการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
แทนและค่าใช้จ่ายให้แก่จำเลยในคดีอาญานะคะและจะเป็นตัวแทนนะคะในการรับมอบซึ่งทั้งสามท่านนะคะได้รับมอบเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมมูลค่าสิ่งให้กับท่านประธานในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวนะครับขอให้ทางสื่อมวลชนเรานะครับ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะการจะแก้หนี้สินให้กับประชาชนได้นั้นไม่ใช่ว่าหน่วยงานใดหน่วยงาน
เปลี่ยนสายผมเลย โอเคครับครับได้ โอเคครับ
ครับขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ วันนี้ รัฐบาลนะครับภายใต้การบริหารงานของท่านพระท่านเศรษฐาทวีสินได้มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมครับภายใต้การทำงานของท่านพันเอกทวีสอดส่อง ได้มาจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่สามสิบสามวันนี้จัดที่จังหวัดนครปฐมครับซึ่งนโยบายรัฐบาลนั้น เราจะจัดครบทั้ง เจ็ดสิบหกจังหวัดครับทั่วประเทศครับและวันนี้เราได้รับเกียรติทางจังหวัดนครปฐมครับโดยท่านรองผู้ว่าจังหวัดนะครับที่อยู่ข้างผมเนี่ย ท่านได้มาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภาวะหนี้สินนะครับจริงๆแล้วหนี้สินเนี่ยไม่มีใครอยากเกิดแต่ถ้าเกิดแล้วเนี่ยรัฐบาลต้องดูแลแก้ไขครับอย่าปล่อยให้พี่น้องประชาชนแก้ปัญหาด้วยตัวลำพังเนื่องจากว่าท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจท่ามกลางสถานการณ์โลกสถานการณ์ในภายในและภายนอกนะครับพี่น้องประชาชนมีความไม่สบายใจและก็มีความทุกข์เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องดูแลบำบัดทุกข์ให้เขามากที่สุดที่มากได้ครับจึงจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมในวันนี้ครับยืนยันนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่ประสบเรื่องนี้ท่าน อย่านิ่งนอนใจครับเรียกใช้บริการรัฐบาลโดยภายใต้การนำของท่านทวีสอดส่องกระทรวงยุติธรรมเราพร้อมดูแลแก้ไขปัญหาให้ท่านถ้าวันนี้มาแล้วยังแก้ไม่ได้นะครับ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะแก้ให้ได้นะครับก็ขอให้ ประสานงานมา ถ้าหากว่าท่านได้ประสานงานมาเราก็จะติดต่อกลับไปนะครับเพราะเนื่องจากว่าท่านรัฐมนตรีท่านบอกแล้วว่ายุติธรรมต้องนำเข้าสู่ประชาชนวิ่งเข้าหาประชาชนถ้าประชาชนยังเดือดร้อนและยังไม่ไม่เข้ามาหาเราก็ต้องไปหาครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินให้ได้ครับ ว่ามันมี มันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับปัญหาที่บางสิ่งที่แก้ได้ ถ้าเราพูดว่าบอกแล้วบางทีหนี้นอกระบบเนี่ยบางทีแก้ได้บางเรื่องแก้ไม่ได้แต่ถ้าหนี้ในระบบเนี่ยอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ครับถ้าพี่น้องประชาชนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ใช้หนี้จริงๆแล้วหนี้นั้นเป็นหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นหนี้ที่ถูกหลักศีลธรรมคุณธรรมประจำใจเนี่ยทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาครับเราจะเป็นตัวกลางครับเป็นรัฐบาลจะเป็นตัวกลางหน่วยงานรัฐเนี่ยจะต้องประคับประคองบางทีบางครั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยเป็นประชาชนบางทีพูดไปแล้วเจรจากันแล้วไกล่เกลี่ยแล้วบางทีไม่ฟังกัน แต่เราก็จะไปเป็นคนกลางนะครับจะใช้กฎหมายทุกตัวทุกฉบับเป็นเครื่องมือเข้าไปแก้หนี้ให้ได้ครับ และท่านยจ ก็ให้ท่านยจเป็นคน
ค่ะขออนุญาตค่ะ ทั่วประเทศค่ะติดต่อได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศนะคะค่ะติดต่อได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะทั้งอำเภอทั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดค่ะท่านค่ะศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนค่ะศูนย์ยุติธรรมชุมชนค่ะหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานค่ะสามารถรับเรื่องประสานส่งต่อมายังสำนักงานยุติธรรมค่ะและนะคะส่วนกรุงเทพมหานครค่ะติดต่อที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะขอบพระคุณค่ะ
บาล ท่านทวีสอดส่องเนี่ยท่านก็รับนโยบายรัฐบาลมาแล้วมาแก้หนี้จัดมหกรรมแก้หนี้เนี่ยเราเดินมาหลายจังหวัดแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามสิบสาม ก็อยากจะนำเรียนว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เดินมา อะไรที่เป็นเรื่องข้อจำกัด เป็นเป็นปัญหาอุปสรรคที่ยังทำไม่ได้ ท่านรัฐมนตรีท่านรับทราบปัญหาทุกปัญหา แล้วท่านก็บอกแล้วว่าต่อไปเราต้องวิ่งเข้าหาประชาชนเพราะฉะนั้นการแก้หนี้ครั้งต่อไปครั้งนี้ครั้งแรกปีแรกของรัฐบาลถ้าหากว่าประชาชนยังมีความทุกข์เรื่องหนี้สินอยู่ปีต่อไปเป็นปีที่สองเนี่ยเราต้องปรับวิธีการในการแก้หนี้ให้พี่น้องประชาชนไม่ให้ประชาชนมีความเดือดร้อนไม่ว่าจะการนั่งรถมานะครับการเสียค่าใช้จ่ายมาใช้เวลามากปีหน้าจะต้องดีกว่าปีนี้เราจะต้องมีแพลตฟอร์มดีๆวิ่งเข้าหาชาวบ้านนะครับชาวบ้านอยู่ตามจุดไหนมุมไหนเราจะมี mobile เคลื่อนที่ไปถึงพี่น้องประชาชนครับอันนี้
อยู่ได้อยู่ได้ครับอยู่ได้เลยครับอยู่ได้เลยแค่มาเยี่ยมเฉย
อ๋อกำลังศึกษาพอดีเลยเราใช้บริการเต็มที่เลยนะมาจากอำเภอไหนครับ ใช้เวลานานไหมเดินทางรถมานี่ เสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมเสียค่าใช้จ่ายเยอะ เสียค่าใช้จ่ายเดินทางมานี่เยอะไหม เอารถเอง ดีครับดีครับถ้ายังไงก็ใช้บริการเต็มที่เลยนะ ยินดีครับยินดีครับถ้ายังไม่ยังไม่ ยังแก้ไขไม่เต็มที่เนี่ยยังไงก็มีอะไรครับผม ได้ครับได้ครับ
เป็นหนี้เยอะไหม
มาเลยมาเลยก็อย่างว่าเนี่ยสังคมมันก็เป็น
ศูนย์ไปเยอะไหม
เดี๋ยวฟังสัมมนานะ เดี๋ยวลองฟังสัมมนาที่มีให้ข้อมูลที่แนะนำครับ เรา ไป เข้า เดี๋ยวครับ ก็ ไปเรียบร้อย ขอบคุณมากนะน้องนะ เนี่ยกี่คนนะครับ
เอ่อท่านที่มีหนี้และท่านที่ไม่มีหนี้นะครับในวันนี้ที่รับ เราได้มาพบกันในวันนี้ไม่ใช่ได้โชคช่วย แต่เป็นเรื่องของวาสนา สวัสดีครับแขกผู้เกียรติท่าน ผม ทนายแชมป์หรือนายหันษาสีแดงที่ปรึกษากฎหมายประจำสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมครับ วันนี้นะครับผมช่วงเวลาต่อไปนี้ ผมขอ มาเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับปัญหาที่ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ใน ยุติธรรมจังหวัดนครปฐม หลายครั้งนะครับ ที่คนเรา มีปัญหาเรื่องหนี้มีปัญหาเรื่อง เงินไม่พอใช้ ก็นำบัตรเครดิตไปรูดผมจะไม่พูดว่าบัตรเครดิต มันคืออะไรเพราะว่าวันนี้ทุกคนผมดูแล้วมีทั้งธนาคารมีทั้งการเงินต่างๆผมจะมาที่นี่เลยครับปัญหาของ หนี้บัตรเครดิต หนี้บัตรเครดิตเกิดขึ้นได้อย่างไรครับเกิดขึ้นได้หลายอย่าง เขาบอกว่า วัยรุ่น เก้าสิบ เคยพูดกล่าวว่า อโรคยาปรมาลาภาหรือว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การไม่เป็นหนี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐฉันนั้นนะครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายไปยังพี่น้องประชาชนนะฮะที่ดูผ่านทางช่องทางเพจ Facebook Live นะครับของทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมโดยรับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็สามารถที่จะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผ่านช่องทางการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาในเพจ Facebook ได้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานที่จะคอยจดประเด็นนะฮะฝากขึ้นมาด้านบนเวทีเพื่อฝากถามกับท่านวิทยากรที่อยู่ด้านบนเวทีในวันนี้ครับ ขออนุญาตเช็คทางทีมงานครับท่าน ผู้แทนจากเพื่อ ให้ พี่น้องประชาชนนะครับได้ รู้จักนะครับท่านวิทยากรนะครับได้อย่าง ดียิ่งขึ้นนะครับก็กับผมนะครับก็ขออนุญาตให้ท่านได้แนะนำตัวนะครับแล้วก็พูดถึงในส่วน ภารกิจนะครับที่ นี้นะครับถือว่านะครับ ครับถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่มาจากทางผู้ที่ดูแลโดยตรงภาพรวมของทั้งประเทศในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงินนะครับกับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเลยมันมีนัยสำคัญหลายประเด็นที่